Final project Final week of my life เลยอะ ก็คือวันจันทร์นี้คือวิชาที่เรียนอะมันเรียนจบหมดแล้ว แต่ว่าตอนประมาณแบบบ่ายสองมีนัดกับอาจารย์วิชา Biomechanics ที่จะไป คุยเรื่องโปรเจกต์ว่า เฮ้ยทำอย่างนี้โอเคไหมต้องแก้อะไรไหมนะ เพราะว่าต้องส่งศุกร์นี้แล้ว เย้ยวันนี้เด้อคือตอนเช้าเรียน Anatomy ใช่ไหม คือเรียนยันอาทิตย์สุดท้ายจริงๆอะแก แต่ว่าอันนี้สนุกมากเลยนะเว้ย เพราะว่าเรียนกับอาจารย์ผู้หญิง คือสนุกจริงๆ เขาบอกแนวข้อสอบละเอียดมากชอบเลยล่ะ ตรงสเปคเลยล่ะ แล้วก็อันนี้ตอนบ่ายเขาให้มาซ้อมทำ lab elect ได้ก็เลยมาซ้อมกับเพื่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีก เดี๋ยวก็มาซ้อมอีก ซ้อมอยู่นั่นแหละ ตอนสอบก็ทำไม่ได้อยู่ดี เอาเป็นว่าก็ดูซ้อมไปแล้วกันนะ อาจจะเห็นไฟตูมตาม พูดเล่นพูดเล่นไม่มีหรอก เย้ บึ้ม บึ้ม บึ้ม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  อียะฮะ Yogurt Greek yogurt Cop Star cereal Cornflakes Honey เย้
อาจจะต่อยากไปหน่อยเพราะว่าตัวเล็ก
เล็กกว่าที่คิดเด้อตอนแรกนึกว่าจะแบบ
เล็กกว่าไออันสีฟ้านั้นแน่เลย อันสีฟ้าที่เราใช้อ่ะ ถูกไหมก็ไม่เท่า
อ
เห็นไหมไม่มีแล้ว
ี อี เอาเข้าปากเลย งับ
นะ
อืม อี เอ๊ะ
ไปในตัว dashboard ตัวแรกก่อนนะคะ ทันไหม ถือว่าทันไหม
ขออีกรอบได้ปะ
นี่รอเล่นของเพื่อนอยู่เพื่อน
ทัน นี่คือจะแยกกับเพื่อนแล้วเด้อแต่หิวก็เลยซื้อไข่แต๋วเด้อไข่แต๋วใครเรียกไข่นกกระทาไม่เล่นด้วยเด้อ กากากากรีกโยเกิร์ตเด้อกรีกโยเกิร์ตอีกแล้วเด้อกินอยู่นั่นเด้อกรีกโยเกิร์ตเด้ออันนี้แม่ค้าคือแถมซีเรียลมาด้วยเด้อเห็นไหมกลมๆฟุตลูฟุตลู
Today's dinner เด้อ มาม่า with ชินจัง and fried chicken กำลังจะกินเด้อตอนนี้เด้อ 3 ทุ่มเด้อ
วันนี้ก็สั่งอะไรมากินง่ายๆอีกแล้ว แล้วก็คือจริงๆอ่ะยังไม่อยากแบบว่ารีบกินรีบทำอะไรหรอกแต่ว่า ไม่อยากสรุปแล้วมันเขียนมาเยอะแล้วเมื่อย
สมุดจะหมดเล่มแล้วเด้อ
อันนี้คือจริงๆวันนี้เขียนแบบสรุปเรื่องไตครึ่งหลังจบไปแล้ว แล้วก็จบไตที่เป็นในเรื่องของ disease ครึ่งแรกไปเห็นปะเหลือครึ่งหลังแล้วคือคำว่าครึ่งหลังคือ ชั่วโมงนึงอะคือตอนนี้ไม่รู้สึกถึงมือตัวเองแล้วคือมือชาไปเลยไร้ความรู้สึก แต่ไอ้สองครึ่งครึ่งที่ว่านั่น ที่เหมือนจะชั่วโมงหนึ่งจากในคลิป ไม่ใช้เวลาไป5 ชั่วโมง คือขนาดดูแบบ 1.5 แต่ stop stop เขียนเขียนเขียนละเอียดมากเกิน คือเรียกได้ว่าละเอียดกว่าอาจารย์เลยล่ะเหมือนเอาเนื้อหาทั้งหมดมันเรียงใหม่ให้แบบ เรียงลำดับเนื้อหาให้มันถูกต้องเนาะแบบว่าเรียงแบบไม่เงงอะ
ไก่เด้อไก่เด้อเมื่อวานก็กินเด้อแต่ มันไม่มีร้านไหนเปิดดึกเด้อ ไม่กินก็กลัวปวดท้อง ไม่ได้เราต้องกินข้าวให้ครบ3มื้อรู้ไหมทุกคน ถึงจะไม่รู้มันจะเป็นกี่โมงก็ตามอ่ะ
สวัสดีจ้า Hello welcome จ้า Today Friday จ้า Guess what Final Aholic จ้า ไม่อยาก Aholic ด้วยจ้า Mocha Aholic จ้า เหมือนคนสมาธิสั้น ไม่ไหวแล้ว I think I gonna finish anatomy today but it's too much แล้วก็อีกตั้ง2 อาทิตย์แต่กว่าจะสอบ เฮ้ย ไม่ควรจะพูดอย่างนี้วะ คือว่านะ แก้รายงานแบบจัด format ทำทุกอย่าง ของ Biomechanics แล้วก็ส่งไปตอนประมาณเที่ยงบ่าย เสร็จสักทีจ้า deadline ก็คือวันนี้แหละจ้า แล้วก็นะจ๊ะ ก็ทำปิ้งปัง สรุป Biomechanics จ้ากะจะทำไม่เสร็จเลยซ้ำเพราะว่าสอบวิชาแรกก็คือ next Tuesday จ้า today Friday จ้า
ทำสูตร biomechanics ใช่ป่ะ พอเจอสมการปุ๊บ งงอิ่ง ก็เลยจะหนีมาทำ cheat sheet ทำค้างไว้เป็นอาทิตย์แล้ว cheat sheet ไม่เสร็จสักทีเหลือประมาณ2บทเด้อแต่ที่ for play football เด้อไหนๆก็ไหนละเคลียร์งานก่อนดีกว่า คือจะมาเคลียร์ report lab นี่ beautiful isn't it เด้อคือเหลือแค่ lab สุดท้ายแล้ว ที่ยังไม่ได้เขียนสรุปผล จะมาเขียน แล้วก็ lab anatomy physiology ก็ไปเคลียร์สรุปผลเหมือนกัน เหลือ lab ท้ายๆเหมือนกัน ทุกคนจะทักมาขอลอกเราก็ได้นะ แต่ไม่ให้อ่ะ เพราะยังไม่ทำ แต่ถึงทำแล้วก็ไม่ให้อ่ะ But tomorrow นะจ๊ะ is electronic lab final test คือปกติชื่ออยู่แรกๆไง ก็เลยแบบจะได้สอบเป็นกลุ่มแรก นี้ได้สอบเป็นกลุ่ม2คือสอบ10โมง เชื่อป้าว่าไม่ตื่น
เออเพราะช่างเด้อ
ทำได้ไหม ทำไม่ได้ ต้องทำได้นะ
อันนี้หลังสอบเสร็จแล้วก็มาตอนเย็นแล้ว คือว่าพรุ่งนี้น่ะ เราจะไปคาเฟ่วันเกิดจงโฮเว้ย คือเรานึกอยากทำของตอนนี้เลย คือตอนแรกคือทำไปแล้วแต่คิดว่าเฮ้ยคงทำแจกได้ไม่เยอะหรอกว่าของน้อยมาก แล้วก็ทำยากด้วยใครออกแบบว่าโคตรยากเลย อ๋อฉันเองจ้า ก็คือยากจริง ดู เมากาวหมดเปิดแอร์ทำอย่างเมาเลย ตัดฟินไม่ฟิน คือทำเท่าไหร่ก็ไม่เยอะขึ้นสักทีก็เลยทำแค่10อันละกัน ให้แค่แบบคนที่มาแลก giveaway เป็น giveaway เล็กๆน้อยๆประดิษฐ์ประดอยเด้อ แต่พอถึงวันจริงมีคนมาขอเยอะมากเลยนะเว้ย คือแปลกใจคือว่ามันน่ารักหรอ ขอบคุณนะ
พี่ทำแบบอย่างนี้แล้วกันนะครับ จะวาดแบบไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ตรงนี้มาปึ๊บเราต้องย้อนกลับไปดูก่อนนะฝั่ง V in เนี่ยเขาต่ออะไรเข้ามาอีก
นี่เด้อจ้ากลับมาจากคาเฟ่แล้วก็เลยมาแวะเซนลาดถ่ายตู้ birthday จงโฮเป็นไงล่ะ มีวันแรกก็คือถ่ายเลยก็ถ่ายวันเกิดเลยเลิศๆเลยล่ะ คือเก่งกีเดสมาก แต่ว่าพื้นฟ้าน่ารักนะ
มอเตอร์ไซค์ขับเร็วมาก เท้าเปียก